นี่กลิ่นหอมของปลามากนะอันนี้เป็นฟองเต้าหู้สามเหลี่ยมทีเด็ดเลย อืม very good ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะครับ เราก็จะมากินตัวนี่ครับไส้กรอกแดงหน้าโรงเรียนที่เด็กๆเราเคยกินนะครับ แล้วก็นี่ครับฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้ทอดนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาทำสายกับแกล้มนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยสองอย่างนี้ แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คู่กับแกล้มครับ ก็ต้องเป็นนี่เลย น้ำเก๊กฮวยบูด อ่าชั้นดีเลยนะครับ วันนี้ก็จะพูดพลิ้วๆหน่อย อ่าเรามาลองชิมตัวไส้กรอกแดงกันนะครับ นี่ไส้กรอกแดง อืม มันเริ่ม ไม่กรอบแล้ว เพราะว่าทอดไว้นาน รสชาตินะทำให้เรานึกถึงวัยเด็กเลย ตอนเด็กรสชาติเป็นแบบไหนเนี่ยนะ ใช่เลย หน้าโรงเรียน แล้วนี่ครับฟองเต้าหู้อันนี้อร่อยมาก นี่กลิ่นหอมของปลามากนะ อันนี้เป็นฟองเต้าหู้สามเหลี่ยมทีเด็ดเลย อืม very good แล้วก็นี่น้ำจิ้มมะขามครับ น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มหวานมะขาม อืมเข้ากันดี อืมน้ำจิ้มดีนะ จิ้มไม่แย่เลย very good จิ้มมันหิวอ่ะอันนี้ดูดูดูกันจิ้มน้ำจิ้มให้เยิ้มๆ เป็นไงล่ะครับดีเวอร์ นึกถึงแบบตอนเลิกเรียนเลยนะ ตอนประถมมาออกมาต่อคิวซื้อ ตอนนั้นไม้ละสามบาทเจ็ดไม้ยี่สิบจำได้เลยโหบอกอายุเลยว่าอายุเท่าไหร่ ราคานี่บอกอายุได้เลยนะ อืม บอกอายุแล้วเรียกน้าเลยนะน้าน้าอืมจิ้มน้ำเยิ้มเคลือบมันมัน จิบน้ำเก๊กฮวยสักนิดนึง อืมดี นี่ ไม่ไหว ขอราดเลยแล้วกัน ใครยุคใครนะครับ ใครทันยุคไส้กรอกแดงนี่นะ ไม้ละกี่บาท คอมเมนต์ไว้ นะจะได้ไปเดาอายุถูก อืม เกินกว่าคำจะบรรยาย นี้เราทำคลิปกับแก้มใช่ไหม มีคลิปกับแก้มอีกคลิปหนึ่ง คลิปก่อนหน้านี้ไปดูซะ ทีเด็ดเลย นั้นร้านกับแก้ม ไม่ใช่ร้านกับแก้มสิ จะบอกว่าถ้าเป็นร้านลาบ ร้านแบบร้านส้มตำอะไรเงี้ย ต้องมีแบบ ต้องมีแบบคนแบบไปทำงานกินแบบกับแก้มกันน่ะ ก็จะเป็นส้มตำ แล้วก็แบบพวกลาบอะไรเงี้ย ต้มแซ่บ แล้วก็จิบเบียร์ไปด้วยนะ นั่นแหละกับแก้มชั้นดี น้าลองมาแล้ว เชื่อน้าดิ ใครยังไม่ได้ดู น้าขึ้นไว้ให้ กดไป กิ๊ก อืม อืม มันก็แบบจะกระชุ่มกระชวยหน่อยเวลาแบบมีน้ำเก๊กฮวย อ่า ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะ ใครดูคลิปแรกคลิปสองคลิปสามมาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนี่ถือว่าใจดำมากเลยนะ ติดตามที่ช่อง YouTube นะ เชื่อนะ เป็นกำลังใจให้น้าหน่อย ให้น้ามีแรงทำ ส่วนใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกก็กดติดตามได้เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้น้า น้าว่าถ้าสายนี้ไม่รุ่งน้าจะกลับไปกินน้ำเก๊กฮวยแล้วนะ แต่ว่าน้าอยากอยู่สายนี้มากกว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้น้าหน่อย อืม ดี ตา ตาน้าเริ่มเยิ้มยัง แต่ แต่น้าเริ่มยิ้มหวานแล้วน้าเริ่มรู้สึก จริงๆอันเนี้ยเป็นกับแกล้มนะ แต่กินแบบเนี้ยเหมือนกินเป็นกับข้าวมากกว่า เยอะเกิน ฝากตั้งจ้า อืม แม่แม่นะนะคนไหนเอาไปทำให้ลูกหลานกินได้นะ ทำง่าย ทำง่ายแล้วก็อร่อย อร่อยก็คือ ซื้อไส้กรอกเกรดดีๆขึ้นมามาหน่อยนิดนึง ได้แบบได้รสชาติดีๆหน่อย อืม คลิปนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะกินสบาย สบายท้อง สบายตอนออก เยอะมาก กินหมดได้ไงวันนี้ ต้องแอบแอบกินเดี๋ยวมีเด็กมาดู ประเทศกำลังจะเปิดแต่ร้านเรายังไม่เปิดนะครับ สองชิ้นสุดท้าย เป็นของน้าคนเดียวเท่านั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย